อ่าไปค่ะ น้องบูมเดินรอบจ้า บ้านเทศค่ะ บ้านเทศยกมือค่ะ นั่งรอเลยนะคะ เดี๋ยวรอเสร็จของน้องไดมอนด์แล้วก็เป็นเทศนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะ นั่งรอเลยนะ ถ่ายรวมนะคะ อ่าพี่บูมถอยไปยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ บริเวณควันสวยงามของเรา อ่า ทุกคนรวมได้เลยนะคะ ไป บ้านบูมมีกล้องไหมลูก กล้องกลางมีไหมอ๋อ อยู่นี่ โอเค โอเค เออ เออ ทุกคนถ้าเห็นกล้องแปลว่ากล้องเห็นเรา อ่า ถ้าเราเห็นกล้อง กล้องเห็นเรา สวยมาก อ่า เอาดุกดิกไหมคะ อ่า ภาพเคลื่อนไหวนิดนึงนะคะพี่ป๊อปจ๋า วิดีโอค่ะ วิดีโอ อะไรนะ อะไรนะ หัวพูดอะไรนะ ใครไม่แหลม ทุกคนช่วยกันพูดนะ ใครไม่แหลมแหลมสิงนะจ๊ะ หนึ่ง สอ องสาม โอเค ขอบคุณค่ะ ต่อไปเริ่มได้เลยนะคะ บ้านไดมอนด์มาทีละแถวเลยจ้า อ่า มาหาพี่เมย์เลยนะ มาทางไหนจ๊ะ ขึ้นมาเลยจ้ะ บ้านไดมอนด์มาเร็ว น่ารักเป็นระเบียบเรียบร้อยดีมาก Rush.